นะกับเกม Roblox นะ แล้ววันนี้พี่จะมาเล่นแบบ Random Rumble นะ Beta นะ เฮ้ย ไม่ให้ถ่ายคลิปเลยหยุดหยุดโอ้โห ไม่ทันถ่ายคลิป ไหนไหนไหนคนอะ คนมัน มึงไม่ต้องกวนกูโอ้โห ไอเบคอน มึงฆ่ากู เอาวางไงนกเฮ้ยเออเฮ้ย เจอดาบไปก่อน โอ้โหรถรถ รถเนี่ยอุ้ย อุ้ยไอเบคอน ไอเบคอนเป็นตัวเลย ไอเบคอน เบคอนไม่กิน เฮ้ยเอออุ้ยไอโท ไอโท ไอโท อุ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ยอ่ะ โอ้ยกาย ชิบหาย ชิบหมอเนี่ย กากูมึงเจอหนูเพีย ไปก่อนมา เออ ละลายกันไปหมด เลย โคตรตลกวะ ปุ้ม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 ยิงยิงยิงเกมซอมบี้ ปุ้ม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  เกมซอมบี้ด้วยเอาว่าไงเพื่อน อุ้ย ใครวะเฮ้ยมึงกล้ามึงกล้าอืมกล้าเหรอ นี่แหละ คือ ตายนะ เฮ้ย ไอเบคอนไอเบคอนไอเบคอนนี่แหละนี่แหละอุ้ยไอชิบหายแล้ว โอ้โห ตาย เอาไหมเฮ้ยรถ Let's go ออกไปไม่บอก เราคือรถเอ้ยแล้วทำไมมันไปอยู่ข้างล่างกันเนี่ย กินก่อน ปุ้มปุ้ม เฮ้ยมันมีคนยิง กินก่อนเหรอได้ได้ได้มึงเจอกู เอ้ยคืออะไรวะเนี่ย โอ้โห ชนชนเชียเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงไอ้นี่กูอะ ไอ้โทนมาแล้ว ไอ้โทน ที่หาย มาเลยบอ ไอ้โทนมึงจะกวนกูถึงไง โอ้โหมันจะกวนกู เย็ด เออนี่แต่กวนนะกวนนะ นี่แหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณผู้หญิง ฝึกกันแล้ว Let's go. เอาเถอะแก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนอย่า อย่าเพิ่งนี่ นั่งดูบนนี้มั่งเลย เฮ้ย นั่งดูตรงนี้เฮ้ย <laughs> จะฆ่าเราเหรอ สวัสดีค่ะ เอ๊นั่งตรงนี้มันสบายจริงๆ โดคิงแหละ โอ้โหเจอเสา ปุ้ม โอ้โห กำลังมันเลยเกมจบหายปี เต้นก่อน เฮ้ยไอ้รูปโทนมาอีกแล้ว เต้นก่อนมั่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยขอเล่นไอ้ไอ้อันนี้หน่อย ตาร์ท เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นไปครับโอ้โห game over เฮ้ยกูโดนได้ทันจะเชียเลย โอ้โห สีแดงเข้า สองสาม ขึ้นขึ้น โอ้ โห เฮ้ยโปเกมอน ไป เฮ้ยเอา เซโน่ เจอเซโน่เป็นไง เป็นยังไงไม่รอไปดูละ เฮ้ย มีคนอยากโดนเฮ้ยไอ้ชิบ อะไรวะ มันมีนิวเคลียร์รีบลบปูม แล้วก็ คอมแหลกไม่ใช่ดิไม่ใช่โทรศัพท์จะแหลกแล้วแหละชิบหาย เฮ้ยไอเบคอนขึ้นมาบนนี้ตอนไหนวะเนี่ย อือมึงก็กินก่อนเลยนี่ นี่อุ้ย คุณผู้หญิง
You win it, son. You win it, son.
เอา อุ้ยใครมันจับกู ไอ้ โอ้โหกูกลายเป็นโปเกมอน กูกลายเป็นโปเกมอนเอ้ยโอ้โหมันก็แล้ว ฮะ กลางอุ้ยไอชิบหาย เอ้ยจะลงมาหากูไหม ชิบหาย เดี๋ยวมึงโดน
You win it, son.
อายุดิเซน นี่แน่ เป็นมั่งดิไม่ใครลงมาดีๆเถอะ อ่าน ลิเซน โคตรตลก Are you money sen รีบขึ้นไปก่อนดีกว่า โอ้โหมีเสียงฆาตกร โอ้โห โคตร แล้วพึ่ง เงาตายแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเล่นเชี่ยไป เดี๋ยวละ ร้องเพลง ไปอ่ะโอ้ยอ่ะ กูลงไปไม่เงย โอ้ย ชิบหายอุ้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 ย อุ้ยใช่ไหม
ก็รับก็
ขอนอนก่อน
เราเห็นภาพที่ทำกับลูกเราแล้ว มันสะท้อนใจมากค่ะ
เฮ้ยตรงนี้มันคือป้ายชื่อเฮ้ย
อ้อนวอน
เฮ้ยป้ายของชิกกี้ไม่ใช่เหรอ
อธิบายแล้วว่าของไม่ใช่ของเขา
คาเฮ้ยนี่มันรถแม็กควีนนี่หว่า
ในคำอธิบายของน้องเลยเราก็เสียศักดิ์ศรีเราก็
อู้พอเรากดทีไรมันก็ พาเราตกเฮ้ยไม่ใช่ขึ้นฝั่ง มันต้องขึ้นฝั่งนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะ ขอร้อง นี่นี่เจอคนโชคร้าย คนโชคร้ายคน คนโชค ร้ายไม่โดน เอ้ยช่วยวะเอ้ยทำไรเอ้ยนี่นะเอาเอารถไปกิน เฮ้ย เลยเลย
และก็มีเจ้าหน้าที่พูดว่าจับมาเป็นพันแล้วพูดไปเยอะๆ
เฮ้ยเจอคนโชคร้ายเฮ้ยมา มารถเอารถอันอันนี้ไปกิน โดนคนรถเฮ้ยเอาอุ้ย มาเฮ้ยเฮ้ยยุกยุกกดผิดเหรอนี่แน่ กดผิดไง โอ้โห เป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดมากเลยอ่ะ โหเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมแล้ววิธีปล่อยรถทีไปมันก็ชนคนอ่ะชนคนแล้วก็ กระเด็นลงไปข้างล่างเลย โอ้ชุบ เอารถไปกิน เออ รถก็ช่วยไม่ได้เลย เอ๊ะใครจะขึ้นมา ตรงนี้นะ ใครจะโชคร้าย บูม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะมาแล้ว มึงเจอคนเอ้ยอืมอุ้ยอ่า ฮะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ย ไอ้ไอ้เบคอนนี่แหละนี่แหละไอ้ชิต อุ้ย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  เออ ไอ้งบซานต้า มึงฆ่ากู เฮ้ยรถถัง สนุก รถถัง ยิงได้ปะเนี่ยไม่ได้ ยิงไม่ได้ งั้นเดี๋ยวมึงจะหนีไปก่อน <laughs> นี่
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
เฮ้ยอุ้ย ชน เฮ้ยเพื่อน
ถูกว่าว่า
นายควรจะต้องเจอกับสิ่งนี้ ควรจะต้องเจอกับสิ่งนี้มัน
มาเพื่อที่จะ ยันในตัวของเขาว่าเขา
วู้ฮู้ โอ้ย
เนี่ยนะครับ
ผมเจอรถถังไปกด โอ้ยอีกผู้ชาย
เหตุการณ์นะฮะ
อุ้ยอุ้ยอย่าบองกูอย่าบอง กู บอกว่าอย่าอย่า อย่าบอง กูได้ไหม โอ้โหบองทำไม ก็หน่ายกูผู้หญิง
ทำเรื่องขอค่าทดแทนนะครับ ชาวบ้าน
ได้ได้ได้มึงบอกกูใช่ไหม มึงบองกูแล้วมึงต้องไปสวรรค์
จุดเดียวกันนี้
มึงต้องการไปสวรรค์นะ เฮ้ยไอเบคอน
ว่า
ไหนหน้าคุณหญิงคนเมื่อกี้เอ้ยเอ้าตายแล้วด้วยวะ <laughs> ไหนไหนอีก
เก้าพัน เรื่องมันจะเรื่องจะจบนะไม่ต้อง
ปิ้ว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  ปัง
I like it
จิก โอ้ย ไหนเฮ้ยมันเห็นได้ไงวะเห็นมั้ยเห็นมั้ยนี่แน่ นี่แน่อุ้ยอุ้ยเห็นเห็นเห็นได้ไงเห็นได้โอ้โหมันเห็นได้ไงวะ ไอชิบหายมึงแกทำหน้า แมนใส่กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีคน คนแปลกมานี่มานี่มึงมานี่เลย ไปไหน มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนเฮ้ยไอหมอนี่มาอีกแล้วตีแน่อุ้ยโอ้โหย เออ โอ้ยแล้วมึงจะตัดกูมาถึงไหน
ว่าไงกับเรื่องนี้ ตำรวจก็ขอความเป็นธรรมนะเขาไม่ได้เป็นอะไรน้อง
เดี๋ยวนะอุ้ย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  ไอหมอนี่อื้อหือ นี่ทำให้กูเกือบตาย เฮ้ยโอ้